สวัสดีครับ พบกับผมริวพัสกรในช่อง Sci-Fi สตอรี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงความเป็นไปได้นะครับ ที่ซีรีส์ Daredevil Born Again อาจเป็นการเชื่อมโยงไปสู่ภาพยนตร์ Spider-Man ภาคที่ 4 ในอนาคตครับ ซึ่งจากข่าวลือวงในและการคาดเดาต่างๆ ก็ทำให้เราเนี่ยพอจะคาดเดาได้นะครับว่า Spider-Man ภาคที่ 4 นั้น อาจมีการกำหนดฉายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2024 ซึ่งมันดูจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่ Daredevil Born Again นั้นก็จะมีกำหนดฉายในช่วงปี 2024 เช่นกัน ซึ่งการที่ Daredevil Born Again นั้นมีจำนวนทั้งหมด 18 ตอน จึงมีความเป็นไปได้ว่าช่วง finale ของซีรีส์นั้น อาจมีการไปทับซ้อนกับกำหนดการฉายของ Spider-Man ภาค 4 พอดี คล้ายคลึงกับกรณีของ Hawkeye กับ Spider-Man No Way Home ที่เราได้เห็น Kingpin ในซีรีส์ Hawkeye และ Matt Murdock ใน Spider-Man No Way Home ในสัปดาห์เดียวกันครับ ซึ่งผมมองว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่อาจจะมีการดีลกันลับๆ ระหว่าง Sony และ Marvel หรือไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเขา อีกทั้งการที่ Marvel เนี่ยได้ประกาศออกมาชัดๆนะครับ ทั้ง Spider-Man และ Daredevil นั้นจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของฮีโร่ระดับ Street Level ก็ยิ่งทำให้ 2 ตัวละครนี้เนี่ยเริ่มมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นไปอีกครับ จึงมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นครับว่าเหตุการณ์ในซีรีส์ Daredevil Born Again นั้น อาจจะลุกลามไปสู่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน Spider-Man 4 ซึ่งเราก็รับรู้ได้ว่า Daredevil Born Again นั้น จะเป็นการกลับมาเจอกันระหว่างคู่ปรับตลอดกาลอย่าง Kingpin และ Daredevil และถ้าเหตุการณ์ในซีรีส์นี้เนี่ยมันลุกลามไปถึงภาพยนตร์ Spider-Man 4 จริง ผมก็คงต้องบอกได้คำเดียวเลยครับว่าแฟน comic Spidey เตรียมเฮได้เลยครับ กับการที่เราอาจจะได้เห็น Spidey และ Daredevil tag team กันล้ม Kingpin อย่างใน comics ครับ ซึ่งผมว่ามันคงสร้าง Impact ให้กับทั้งแฟน Spidey และแฟนๆ Daredevil อย่างแน่นอนครับ อีกทั้งถ้าผมเนี่ยได้เห็น Daredevil บนหน้าจอภาพยนตร์แบบเต็มๆอีกครั้งเนี่ย ผมก็คงเตรียมไปเฮลั่นโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ Spidey หรือใครที่เป็นแฟนคลับของ Daredevil เนี่ย ก็ลองมาบอกกล่าวกันในคอมเมนต์ดูกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Sci-Fi สตอรี่ ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการแท็กทีมของ Spidey และ Daredevil ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นของทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย